ครับสวัสดีนะครับศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ค ASUS นะครับรุ่นนะครับเป็นK556U นะครับอาการก็คือส่วนของ แบตเตอรี่นะครับเสื่อมนะครับอันนี้จะเป็นแบตก่อนเก่าของลูกค้านะครับ แบตเสื่อมนะครับทางร้านก็เลย สั่งแบตเตอรี่ใหม่มาให้ลูกค้านะครับนี่เป็นแบตใหม่นะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นโมเดล C21N1509 นะครับ ส่วนของลูกค้าก็จะเป็น C21N1509 นะครับเป็นรุ่นแล้วก็ part ตรงกันนะครับ เป็นแบตแท้นะครับนี่ครับแบตแท้ก็ดูตรงนี้นะครับเรามี สกรีนเป็นยี่ห้อของ ASUS อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแบตแล้วก็ test เครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จนะครับตอนนี้กำลัง test ชาร์จอยู่นะครับ เมื่อกี้66ตอนนี้67นะครับก็น่าจะชาร์จได้ปกติเดี๋ยว ลองชาร์จให้ครบ 100% แล้วก็ลอง test ดูนะครับ เป็นแบตเตอรี่เก่าลูกค้านะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนจากร้านนะครับมีประกันนะครับ ให้นะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับนำเครื่องเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กตร้าหาดใหญ่นะครับหรือลูกค้าจะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับไลน์แอดนะครับ @cscom นะครับผมขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ